สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีโหลดม็อดหน้าตาตัวละครในเกม Stardew Valley นะครับ ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ วิธีนี้นะครับจะเป็นวิธีโหลดม็อดตัวละครนะครับ หน้าตาตัวละครให้ดูสวยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในเกมกันก่อนนะครับ
หา คุณต้องการอะไร
นี่นะครับคือหน้าตาของตัวละครเดิมนะครับ
ไปให้พ้นเลย
ที่เรายังไม่ได้ลงม็อดนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกคนนึงนะครับ ดูนี่แล้วกันนะครับ
ถ้าทรงผมของฉันไม่โดนใจสาวๆ
นี่คือหน้าตาเดิมนะครับที่เรายังไม่ได้ลงม็อดนะครับ
ฉันสาบานว่า จะโกนผมทิ้งทั้งหัวเลย
เดี๋ยวเราจะไปลงม็อดกันนะครับ ออกไปก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ เมื่อเข้ามาที่ Google Chrome แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์ของม็อดตัวนี้นะครับ ถ้าอยากได้ม็อดอื่นก็มากดที่ค้นหาตรงนี้นะครับ แว่นขยายตรงนี้ แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่า Stardew Valley นะครับ เขาก็จะมีม็อดขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับ ให้เราเลือกได้นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะสอนวิธีลงม็อดหน้าตาก่อนนะครับ อันนี้คือม็อดหน้าตานะครับ เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับ เราเลื่อนขึ้นมาข้างล่างนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงคำว่าตรงนี้นะครับ ตรงไฟล์ตรงนี้นะครับ ให้เรามากดที่ Image นะครับ เพื่อมาดูรูปภาพหน้าตาก่อนนะครับเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ อันนี้คือรูปภาพตัวละครใหม่ที่เราจะลงไปนะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยกว่าเดิม เมื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดที่ตรงนี้เหมือนเดิม กดไปเลย และให้เรามากดที่คำว่าไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราทำการสมัครก่อนนะครับ สมัครครั้งแรกก็ให้เรากดตรงนี้นะครับ Register คือสมัครครั้งแรกนะครับ แต่ถ้าของใครสมัครเสร็จแล้วก็กดที่คำว่า Login ได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนี้ของผมได้สมัครไว้แล้ว ผมก็จะเข้าที่คำว่า Login นะครับ อ่าผมใส่รหัสเรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนเดิมให้มากดที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ ข้อสังเกตนะครับคำว่าไฟล์ตรงนี้นะครับ บางอันเขาก็จะมีหนึ่งอันสองอันสามอันอยู่แล้วแต่ผู้พัฒนาไฟล์นะครับ ว่าเขาทำมากี่อัน อันนี้มีสามอันนะครับ ก็กดไปคำว่าไฟล์ ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เราก็จะเจอสามอันนะครับ เห็นไหมครับ อันที่หนึ่ง อันที่สอง อันที่สาม วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เรามากดที่คำว่า manual download ตรงนี้นะครับ กดไป แล้วให้เรามากดที่คำว่า ดาวน์โหลด ตรงนี้นะครับ กดไป เขาจะเด้งมาหน้าแบบนี้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่าง ให้เรามากดที่คำว่า slow download ตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วเราก็รอนะครับ จะนับถอยหลัง รอสักครู่ อ่า ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ดาวน์โหลดได้ครบสามอันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ อันที่หนึ่งอันนี้ นี่อันที่สอง อันนี้ อันที่สาม อันนี้ ดาวน์โหลดครบสามอันเลยนะครับ สมมุติเพื่อนดาวน์โหลดครบสามอันแล้ว ก็เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ ให้เรามาที่ตัวจัดการไฟล์ แล้วก็มาหาว่าเราดาวน์โหลดมาไว้ที่ไหน อย่างตัวอย่างผมมาอยู่ที่หัวข้อว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ สมมุติว่าผมดาวน์โหลดมาสามอันแล้วนะครับ อันนี้ให้เรากดกลับออกไป และให้เราเข้าไปที่ตัวเกมตรงนี้นะครับ SMAPI Launcher ตรงนี้นะครับ อันนี้เชื่อว่าทุกคนก่อนจะลง mod ก็ต้องลงตัวนี้กันหมดแล้วทุกคนนะครับ อันนี้เป็นเครดิตของคุณไก่ดำนะครับ ที่เขาทำไว้ให้เราได้เล่นกัน มี mod ภาษาไทยด้วยนะครับ พากย์เสียงไทยก็มี ต้องขอขอบคุณเครดิตคุณไก่ดำด้วยนะครับ เข้าไปเลยครับ กดเข้าไป และให้เรามากดที่คำว่า install mod zip ตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วก็ให้เรามากดสามขีด กดที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ตัวโทรศัพท์ของเรา ของผมเป็น Xiaomi สิบสอง ที กดไป แล้วก็ให้เรามากดที่ไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับ ว่าเราดาวน์โหลดเก็บไว้ไหน ผมดาวน์โหลดเก็บไว้ที่นี่นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อมาเองนะ ไม่ต้องงงนะครับ อันนี้เพื่อนจะตั้งชื่อว่าอะไรหรือจะย้ายไว้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เอาที่เราสะดวก ของผมเก็บไว้ที่นี่ ผมกดไป แล้วก็มาหา ของผมตั้งว่าหน้าตาตัวละครคือตัวนี้นะครับ ที่เราดาวน์โหลดมาสามอันสักครู่ตอนแรกที่ผมบอกไปนะครับ ใครเรากดอันแรกไปเลย กดไป ครับก็จะเด้งข้างล่างมานะครับ ว่ากำลังติดตั้งอยู่ รอสักครู่หนึ่งตัวที่หนึ่งเสร็จแล้ว กด install mod เหมือนเดิม กดไป แล้วเลือกอันที่สอง กดไป รอสักครู่นะครับกำลังติดตั้งอยู่ กด install เหมือนเดิม กดอันที่สาม กดไป รอสักครู่ติดตั้งอยู่ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วสามอัน เราก็กด start เกมได้เลย กดไปเลย เมื่อเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ที่เราลงมอดไปสักครู่นะครับ เห็นไหมครับหน้าตาตัวละครเปลี่ยนไปแล้วนะครับ
ถ้าทรงผมของฉันไม่โดนใจสาวๆผมจะสาบานว่าจะโกนผมทิ้งทั้งหัวเลย
ดูหล่อขึ้นเลยนะครับ อ่า คุยกับคนนี้บ้างครับ
สวัสดีคนแปลกหน้า
เห็นไหมครับ หน้าตาเปลี่ยนไปจากเดิมหมดเลย สวยขึ้นเลยนะครับ
หา
เห็นไหมครับ
คุณต้องการอะไร ไปให้พ้นเลย
ดูดีขึ้นไปเลย ทำได้ง่ายๆ ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้มอดไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์มอดไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ